สวัสดีเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้เราจะมารีวิวที่ไม่ใช่เวชสำอาง แต่ว่าเป็นยาหม่องยาดม จะพูดว่ายาหม่องก็ไม่เชิง เอ่อยาหม่องแบบฟิวชั่นแนวใหม่ เขาจะเรียกว่า balm gel เนาะ อันนี้คือสินค้าของยี่ห้อยักษ์ไทยยี่ห้อยักษ์ไทย เป็นสินค้าของประเทศไทยเนาะ สนับสนุนการใช้ของไทยนะคะ อืม เราจะมาดูว่าสองตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตัวแรกเป็นยาหม่องเจลเนาะ จะบอกว่ากลิ่นก็เขาเรียกว่าอะไร มีความคล้ายคลึงกับยาสีฟัน แต่ว่านี่คือส่วนผสม คล้ายคลึงกับยาสีฟัน ตัวเนื้อของมันเนี่ย จะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ เจลดึงๆ เนี่ย อย่างนี้ออกมา ถ้าเกิดว่าเอาไปทาสัมผัสที่เนื้อที่ตัวแล้วอะฤทธิ์ของมันเนี่ยไม่แสบไม่แสบร้อนนะ ไม่แสบผิว แต่ว่ามันจะเป็นฤทธิ์เย็นที่แบบว่าเออทาแล้วสบายแล้วกลิ่นก็คือหอมสดชื่น มีความคล้ายยาสีฟันมากจริงๆอ่ะเพื่อนๆ โดยรวมเราชอบนะ ถึงแม้ว่ามันจะราคาสูงไปหน่อย แต่ว่าก็คุ้มค่ากับการลองสำหรับใครที่มี passion เรื่องยาหม่องยาดม หรือตามหากลิ่นเป็นของสะสมต่างๆ ก็ควรค่าแก่การมีไว้สักกระปุกหนึ่ง ต่อมาเป็นตัวที่สอง ยี่ห้อเดียวกัน ยี่ห้อยักษ์ไทย อันนี้เป็น Lemon gel ที่แบบเขาบอกว่าเป็นยาดมเจลที่เอาไว้ทาตามเอ่อเนื้อตัวหรือบนสิ่งที่เราต้องการจะดมเนาะ อันนี้ก็คือเว้นกระปุกไว้ให้ดูได้ว่าเออตอนนี้มันเหลือแค่นี้นะ อ่าสำหรับส่วนผสมตึ๊ดก็จะเป็นยูคาลิปตัสนี้ตึ๊ดๆผสม citrus ก็จะออกกลิ่นแบบว่า citrus citrus เรามาดูกัน แพ็กเกจก็จะเป็นขวดแบบกด เราก็จะลองกดลงไปแบบนี้ตืดออกมาเป็นเจลปึ๊บนี้ อันนี้บรรจุ สิบห้าซีซีนะ ก็คือใช้ได้ยาวๆ มันก็จะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ เนี่ย แล้วก็แบบทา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 แล้วก็แบบดมระหว่างวัน หรือว่าจะดมใส่ผ้าใส่อะไรก็คือ ไปทาบนนั้น มันก็จะเหมือนมีกลิ่นแบบว่า กลิ่นกลิ่นเลมอนกลิ่น citrus อะไรประมาณนั้นอะก็หอมสดชื่นอยู่ ตัวนี้มันไม่มีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอะไรทาแล้วก็จะรู้สึกเฉยๆ เอาไว้ดมอย่างเดียวอะเพื่อนๆ โดยรวม ถ้าให้เลือกสองอันนี้จำไม่ได้ว่าราคาเท่ากันไหมนะ แต่ว่าถ้าจะให้เชียร์ว่าควรจะมีอย่างไหนเป็นอย่างแรกเราเชียร์ตัวนี้ก่อน ให้ลองซื้ออันนี้มาก่อน แต่ว่าถ้าใครเออซื้อคู่กันมาก็เออก็ได้มันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวนี้คำติชมถึงแม้ว่าวิธีการใช้มันจะแปลกใหม่กว่ายาดมทั่วไป แต่ว่ามันค่อนข้างพกยากใช้ยากเหมาะสำหรับการแบบวางไว้ที่ห้องอยู่ในห้องหรือที่ทำงานไม่เหมาะกับการแบบพกไปใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์ แล้วก็ขนาดพกพาอันเล็กๆ คิดว่าอันนี้เป็นควรจะมีเป็นเบอร์หนึ่ง อันนี้ก็เป็นทางเลือกเบอร์สองนะเพื่อนๆ อืม ก็ไปลองอุดหนุนกันได้นะ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะ แค่เป็นคนเป็นของสะสมที่แบบว่าเออมีอะไรแปลกใหม่มาแล้วก็ลองใช้ดู อืม อันนี้หอม ถ้าใครชอบกลิ่นยาสีฟัน แต่ว่าไม่ได้พกยาไม่สามารถพกยาสีฟันไปดม อันนี้ดี ทาแล้วเย็นด้วย เย็นไม่ร้อน วันนี้ไปแล้วบาย